สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เบียร์ก็จะมารีวิวทางเข้าบ้านบ่าวเบียร์นะครับ ก็เสร็จแล้วทุกคนนะ ก็ปรับนะฮะ ปรับถนนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นหินกรวดนะครับ หินกรวด หินภูเขาทุกคนนะฮะ ก็เอามาลงพ่วงหนึ่งนะครับผม ส่ำรถ 10 ล้อสองคันนะครับ หินก็จะประมาณนี้ทุกคน มันยังอันนี้อยู่ทุกคน มันยังไม่โดนฝนนะ มันต้องโดนฝนสักแฮงๆ จักเทื่อหนึ่งอะนะ มันก็จะสวย มันก็จะเปลี่ยนสีเลย เป็นสีแบบถนนเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะฮะ ตอนแรกเบียร์คิดว่าเบียร์จะเอาแบบเสามาวางบ่ กันบ่ให้มันไหลอะนะ วางข้างๆ นะครับผม อันนี้ก็ยังเป็นร่อง เบียร์ก็เลยเอาอันนี้มาตันไว้ ตอกไม้เอาตันไว้นะครับ <coughs> แต่ก็บ่ไหลง่ายหรอก เพราะว่าอันนั้นอยู่นะครับผม เยอะนะฮะ มีเหลือทุกคน เหลือเยอะเลย อันนี้ส่ำ 10 ล้อคันเดียวนี่ ที่เราเกรดเนี่ยทุกคน ยังเหลืออีกพ่วงหนึ่งได้นี่นะครับ ก็ปรับพื้นที่มันก็จะเข้ากับบ้านพอดีนะทุกคน เนี่ยมันก็จะเข้ากับบ้านพอดีเลยนะ เป็นทาง ปรับทาง พาเดินดู มันแน่นมากเลยทุกคน แน่น มันเหยียบแบบบ่ลงไหม หินอันนี้มันก็จะดีกว่าลูกรัง เพราะว่ามันจะไม่เปื้อนนะคน มันจะบ่เป็นโคลนอะนะ แต่ว่าลูกรังมันเป็นโคลน แต่ราคาก็สูสีกันนะครับทุกคน อันนี้น้อยกว่า 3/4 นะครับ ก็ ก็น่าจะแบบคักกว่า ไม่เลอะนะทุกคน หินแบบนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ไม่หลุบด้วย รถเหยียบบ่จมพร้อม เพราะว่ามันเป็นก้อนเล็กนะฮะ ไม่ใช่ก้อนใหญ่นะครับ อันนี้เบียร์ก็ถามพี่สาวนะครับ พี่สาวก็แนะนำนะครับ เพิ่นขายหินอยู่ชลบุรีพี่น้อง <laughs> เพิ่นจัดการให้ เพิ่นสั่งให้นะครับ ตอนแรกเบียร์ก็โทรไปถามราคาเองครับ แพงมากทุกคน เพราะว่าเราคุยไม่เป็นทุกคน เราคุยไม่เป็น เราอันนั้นไม่เป็น ก็เลยแพงหน่อยนะครับ เบียร์ก็เลยให้พี่สาวมันคุยให้นะครับ ก็เลยได้ มันก็จะเข้ากับบ้านเลย นี่ฮะ เหลือนี่คนเหลือนี่ กองบักใหญ่เลย ตัวนี้เหลือ เบียร์ว่าจะเอาเข้าตรงด้านข้างตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวรอช่างทำงานเสร็จก่อน รอหลังคาเสร็จปุ๊บ ขนของออกปุ๊บ เบียร์ก็จะเอาหินตรงนี้เข้าไปแถวนี้เลยนะครับ ประมาณ 2 เมตร ที่เหลือเอาไว้ปลูกหญ้า ไว้ปลูกหญ้า มันก็จะสวยพอดีเลยนะครับทุกคน นะฮะ ก็จะสวยพอดีนะ ก็ตอนนี้ก็พักก่อนทุกคนนะฮะ เพราะว่าตังค์เรามันก็แบบอย่างนั้นแหละทุกคน เอาไว้ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำแค่นี้ไปก่อน ก็รอแค่หลังคานะ หลังคาช่างมาทำนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำอีกหลังหนึ่งอยู่ ยังไม่ว่างนะครับ ประมาณ 4-5 มื้อว่าละเพิ่นว่านะครับ เนี่ยมันก็จะสว่างทุกคนนะครับ บ้านเบียร์ก็จะสว่างเลย เนี่ยก็จะสว่าง ก็จะสวย มันก็จะเข้ากัน เดี๋ยวรอฝนตกนะฮะ รอฝนตกปุ๊บนะฮะ มันก็จะสวยทันที มันก็จะเปลี่ยนสีนะฮะ มื้อเช้าเบียร์เอาน้ำฉีดเบิ่งยังเปลี่ยนสีละนะ เดี๋ยวให้ดู มันแน่นอีหลีพี่น้อง แน่นมากๆเลย เบียร์เห็นเขาเจ้าเทในโรงพยาบาล หรือว่าเทในหม่องแบบสาธารณะหั้นนะ มันแน่น มันแบบสะอาดหั้นนะ เวลาเฮาล้างรถก็ล้างได้ เบียร์ก็เลย โอ้ ลองหินอันนี้ก่อนดีกว่านะ นี่ อันนี้คือเบียร์ฉีดน้ำใส่ทุกคน นี่ว่า มันยังเปื้อนอยู่เห็นไหม มันก็เป็นแบบนี้ นี่ฮะ นี่ครับ ทางเข้าบ้านเรา เหลือเสียตอนแรกเบียร์ว่า โอ้ สิพอบ่เนาะนะ เหลือ เมื่อเช้าก็ล้างพื้นบ้านนะฮะ เพราะว่ามังคุดไปเล่นน้ำ อันต้นไม้เบียร์ก็ตัดแต่งครับ ตัดแต่ง ก็เริ่มทยอยเคลียร์บ้านแล้วทุกคน เริ่มจัดเริ่มหยังไปเรื่อยๆแล้ว ต้องรอโรงรถเสร็จทุกคน ถ้าสมมติว่าโรงรถเสร็จปุ๊บ เบียร์ก็จะทำชั้นวางของนะ เบียร์ก็จะเอาของมาไว้ข้างนอกนะครับ นะฮะ ที่หมักไก่ทำของขายก็อยู่ตรงนี้แหละครับทุกคน ตรงโรงรถนี่แหละ บริเวณหลังบ้านนะครับผม นะฮะ บริเวณหลังบ้านก็เหมือนบ้านที่อยู่ข้างในนั่นแหละนะฮะ ทำของขายกันด้านหลังนะฮะ ตู้แช่ก็อยู่ตรงนี้ข้างบ้าน สองตู้นะครับ ตู้แช่ ตู้น้ำแข็งก็อยู่เนี่ยแหละ ใกล้ๆกันนี่แหละนะครับผม ก็อีกนิดเดียวนะครับ นี่ บรรยากาศก็ตากผ้าอ้อมให้ลูกทุกคน แดดขนาดเลยนะฮะ ก็เริ่มดูสะอาดตาเนาะ นะฮะ เมื่อเช้าก็เคลียร์พุ่มไม้นะไปสองจุดสามจุด ก็เลยเห็นทุ่งนากว้างนะครับ เบียร์ก็จะขึ้นบ้าน เบียร์ก็จะทำบุญตักบาตรบ้านใหม่บ่าวเบียร์ก็ประมาณวันที่ 21 นะฮะ ตุลานะฮะ ออกพรรษาพอดีนะครับผม ก็จะจัดงานช่วงนั้นแหละ ก็น่าจะทุกอย่างน่าจะลงตัวพอดี บ้านเสร็จพอดีอะไรเสร็จทุกอย่างก็จะประมาณนั้นนะทุกคน ออกพรรษาพอดีนะครับ นะฮะ ทางเข้าเป็นไงพี่น้อง โล่งคักเลยนะฮะ รถก็เข้าได้สบาย ขี่ออกมานะปื๊ดเนี่ย ก็ค่อยๆเหยียบให้มันแน่น ถ้าบ่แน่นอีกก็เอามาอีกครับนี่ เหลือหลาย ดันมาอีก รถไถเราก็มีนะฮะ ก็พ่อก็จัดการให้ ส่วนตรงนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ปล่อยไว้ก่อน อันนี้ 4 เมตรต่อออกมา เบิด 20,000 พี่น้องเอ้ย นี่ ต่อมานี่ หนา ให้ดูความหนาก่อน โอ้ โอ้ ปานถนน ปานเทถนน ตอนแรกเบียร์คิดขนาดเราทำแค่นี้ทุกคน 4 เมตรเนี่ย ถ้าจะทำหนทางออกมานี่ อันนี้ยังหมด 20,000 ทุกคนนะ 20,000 ถ้าเบียร์เฮ็ดเข้ามาจากนั่นมาถึงนี่ หมดไปแล้วทุกคน 50,000 50,000 อัพหมดแล้วเบียร์ว่านะครับ 50,000 เบียร์ก็เลยลงทุนเอาหินดีกว่านะฮะ เอาหินอันนี้ดีกว่า ก็มันก็สวยเหมือนกัน สวยอีกแบบหนึ่งนะฮะ หินตัวนี้มันก็จะคลาสสิก คลาสสิกเหมือนฝรั่งเขาใส่กันนะ นะฮะ นี่เห็นปะ ห่มอะไรไปเนี่ย นะฮะ มันก็จะคลาสสิก เดี๋ยวพ่อเอาออกมาอีก ที่คลาสสิกมันก็สีแบบ ดูแบบอาร์ตๆหน่อยนะฮะ เป็นหินแบบนี้นะฮะ ก็จะดูสวย เดี๋ยวรอฝนตกนะฮะ มันก็จะแบบคักเลยพี่น้องนะฮะ ดูต้นข้าวนี่ ได้ยินเสียงปลาบ่อนอยู่แถวนี้ บุ้ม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 อยู่ มันจะมีปลาเนี่ย ทุ่งนาเป็นวิว แตกต่างมากครับ เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะดูรกๆหน่อย เพราะว่าของช่างก็ยังขนออกไม่หมดนะฮะ ก็รอทำตรงนี้อยู่นะครับผมนะฮะ โล่งครับพี่น้อง โล่งมากคักเลย ดูสะอาดตาขึ้น เปลี่ยนแปลงไปเยอะขึ้น แต่ตังค์เราก็หมดแล้ว <laughs> หาใหม่ครับพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก บ้านเฮานะครับ เบียร์เตรียมทุกอย่างไว้นะฮะ ให้ลูกให้เมียนะครับ ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งเฮาเป็นหยังไปกะ ลูกนะฮะ ก็ยังมีสิ่งที่พ่อสร้างไว้ให้นะครับ ตายตาหลับแหละพี่น้อง นี่แหละคือจุดสุดยอดของบ่าวเบียร์แล้วนะฮะ แค่นี้ก็พอใจแล้วทุกคน บ่ต้องไปดิ้นหยังอีกมากมายนะครับ ที่ผ่านมาเราดิ้น เราอยากจะได้สิ่งนี้นะฮะ หนีออกจากบ้านไปเฮ็ดงานกะ 6-7 ปีพี่น้องนะฮะ บ่ได้กลับมาบ้านจักเทื่อนะ ก็ชีวิตบั้นปลายเราก็นี่แหละ ได้กลับมาอยู่บ้านแล้วก็โอเค สุดยอดเลยทุกคนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเบียร์ครูติ๋วด้วยนะครับผมนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยเด้อนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เลยนะครับ สวัสดีครับผม